ก็ สวัสดีครับ มาอยู่กับคณิตคิดสนุกวันละข้อเนาะ ก็อีกข้อหนึ่งเป็นข้อ เหมือนจะเป็นอสมการเนาะ แต่ก็มีก้อนนี้มาด้วย นี่นี่นี่ อนุพันธ์เนาะของ เอฟ เอ็กซ์ นะ เรามาลองพิจารณาดูก่อนนะครับว่า ก้อนนี้ทำงานยังไงเนาะ อ่ะ เรามาดูจากการที่เขาบอกประโยคนี้เนาะ เขาบอกว่า ผมเอา x ลบหนึ่งเนี่ยไปคูณกับไอ้ก้อนเนี้ย มันจะได้ว่า ไปคูณกับฟังก์ชัน ไปคูณกับอนุพันธ์ของ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย มันจะได้น้อยกว่าศูนย์เสมอ แสดงว่าเคสแรกที่มันเกิดขึ้นได้อะคือ เอฟ เอ็กซ์ น้อยกว่าศูนย์ถูกไหม แล้วและไปก็ได้นะ และไอ้ไอเนี้ยต้องมากกว่าศูนย์ถูกไหม และถ้าสมมุติ x ลบหนึ่งมันมากกว่าศูนย์ และ f x ต้องน้อยกว่าศูนย์ถูกไหม อันนี้จากเงื่อนไขอสมการเลยนะ จริงข้อนี้เหมือนวัดคอนเซปต์ครับ ค่อนข้างจะ คิดยากนิดนึงนะ ถ้าไม่เคยเจอมาก่อน นะ ก็จากประโยคนี้เราสรุปได้ว่า x น้อยกว่าหนึ่งเนี่ย แล้ว เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย เอฟ เอ็กซ์ แปลว่าอะไร เอฟ เอ็กซ์ คือค่าความชันของเส้นสัมผัสเนาะ ถ้า x น้อยกว่าหนึ่งเนี่ย ค่าความชันของเส้นสัมผัสเนี่ย มันจะมากกว่าศูนย์ ก็แปลว่า แปลว่าสมมุติเรามี เอ๊ะ เรามีวาดคร่าวๆนะ เราอาจจะวาดไอ้จากเงื่อนไขประโยคนี้ อาจจะได้คร่าวๆว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ด้วยซ้ำ คือมันสื่อว่าเมื่อ x น้อยกว่าหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ย ไอ้ค่าความชันมันเนี่ย มันจะน้อยกว่า เอ้ย มันจะ พูดผิด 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 เอาใหม่นะ ฟังใหม่ ค่าความชันมันอะ มันจะมากกว่าศูนย์เสมอ ซึ่งแปลว่ามันต้องทำมุม กับแกนบวก x เนี่ยแบบ มันจะเป็นมุมแหลมเนาะ มันจะเป็นเส้นนี้เสมอ ปาปาปามุมอะ อ่ะ ซึ่งเราอาจจะวาดคร่าวๆ มันอาจจะได้ประมาณนี้ก็ได้ แต่ก็ลองดูจากเงื่อนไขนี้ก่อน แล้วเขาบอกว่าถ้า x มากกว่าหนึ่งถูกไหม f prime x น้อยกว่าศูนย์ อันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าเมื่อค่า x เนี่ยมากกว่าหนึ่งแล้วเนี่ย ค่าความชันของมันจะ น้อยกว่าศูนย์ถูกไหม แสดงว่าจากประโยคนี้เราสรุปได้ว่า ถ้า x เท่ากับหนึ่งอ่ะ ไอ้ค่าความชันเนี่ยคือมันจะ มันจะต้องเป็น มันจะต้องเป็นจุดสูงสุดอ่ะ เหมือนเป็นศูนย์อะ อ่ะ ตรงนี้เราย้อนกลับมาตั้งแต่แรกก่อนนะ คือ เขาให้ประโยคนี้มา เราก็แยกเคส เขาให้ประโยคนี้มา เราแยกเคสสองเคส ว่าไอ้ก้อนนี้น้อยกว่าศูนย์ แสดงว่าก้อนนี้ต้องมากกว่าศูนย์ ถ้าก้อนนี้มากกว่าศูนย์ ก้อนนี้ต้องน้อยกว่าศูนย์ อันนี้เข้าใจนะไม่งง หลังจากนี้เราก็มาตีความต่อ เราตีความไปมาเราได้แบบนี้ แสดงว่าถ้า ถ้ามันเป็นจุดสูงสุดอะแสดงว่าค่าความชันมันก็ต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ซึ่งคือสองประโยคนี้เราสามารถสรุปอันนี้มาได้ จริงๆเราสรุปสรุปแค่ว่ามันเมื่อ x เท่ากับหนึ่งอะมันจะได้ฟังก์ชันเนี้ย มันจะค่า max ก็ได้ เก็ตไหมเพราะว่าหลังจากที่มันน้อยกว่าหนึ่งไปแล้วอะ เดี๋ยววาดกราฟให้ดูคร่าวๆนะ ถ้ามันน้อยกว่าหนึ่งไปแล้วเนี่ยมันค่าความชันมันจะค่อยเพิ่มมันอาจจะเป็นจุดแบบเพิ่ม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  feel แบบนี้ใช่ไหม ไปเรื่อยๆ แล้วก็จนถึงจุดสูงจนถึงจุดหนึ่งอะ ก็คือจุด x เท่ากับหนึ่ง แล้วที่เหลือมันก็จะน้อยลงมันก็จะน้อยลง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 เพราะค่าความชันมันต้องน้อยกว่าศูนย์ถูกไหม อ่ะ ทีนี้เราได้ว่าอะไร เราก็จะได้จากข้อมูลตรงเนี้ย เราจะได้แน่ๆว่า เอฟ ศูนย์เนี่ย ถูกไหมค่าของค่าของ เอฟ ศูนย์เนี่ยมันต้องน้อยกว่า ขอโทษครับ เอฟ ศูนย์ต้องน้อยกว่า เอฟ หนึ่งถูกปะ อันนี้เชื่อเนาะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เราได้แน่นอนคือ ค่าของ เอฟ สอง ถูกไหม ค่าของ เอฟ สองอ่ะ ก็ต้องมีค่าน้อยกว่า เอฟ หนึ่งเหมือนกัน ถูกปะเพราะว่ามันต้องมันต้องแบบค่าความชันณจุดนั้นมันต้องลดลงมาเรื่อยๆอะ get feel ไหม คือเราลองไปถามให้ ChatGPT ลอง generate ดูแล้วนะว่า ฟังก์ชันที่มันจะใช้ได้มันบอกว่าอันนี้น่าจะใช้ได้ ลบ x กำลังสองบวก สอง x ลองไปแทนดูก็ได้นะ อันนี้เราก็เชื่อมันมาอีกทีเหมือนกันคิดว่ามันอาจจะได้แหละ อ่ะหลังจากสองประโยคนี้ เราก็ได้ได้ข้อเท็จจริงนี้มาเนาะสาเหตุที่เราพิจารณาสองก้อนนี้ก็คือมาจาก choice เนาะ แล้วก็จากนั้นก็จับจับอันนี้บวกกันเนาะ หนึ่งบวกกับสอง ก็จะได้ เอฟ ศูนย์บวก เอฟ สอง น้อยกว่า สอง เอฟ หนึ่ง เนาะถูกไหม ก็ตอบข้อ สี่ ไปเนาะข้อนี้ก็ ถือว่าเป็นข้อวัด concept เลยแหละ concept อย่างเดียวเลยอะแบบ concept จริงๆอะแบบว่าเข้าใจพื้นฐาน cal มากแค่ไหน ก็สำหรับข้อนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะลองไปดูได้อะถ้าเฉลยผิดก็ขอโทษด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับ